I'm on my way. We are almost there. We are almost there. Are we there yet? I'm right around the corner. I'm almost there. ห้าสำนวนที่บ่งบอกว่า ฉันอยู่ระหว่างทางหรือฉันใกล้ถึงแล้ว สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาดูในส่วนของสำนวนที่บ่งบอกว่าฉันเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างทาง หรือฉันกำลังไป หรือใกล้ถึงแล้วยังอ่ะสถานการณ์ต่างๆนะครับ ที่บอกบ่งบอกเกี่ยวกับสถานที่ว่าเออเราใกล้ถึงแล้ว เราอยู่บริเวณนั้นแล้วนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับกับสำนวนแรกนะครับ เราบอกว่าเอ่อฉันกำลังไปนะครับ หรือฉันอยู่ระหว่างทาง เราก็จะพูดคำว่า I'm on my way. I'm on my way นะครับ ก็คือฉันอยู่ระหว่างทางนั่นเองนะครับ ตัวนี้ใช้บ่อยใช่ไหมครับ โอเค เราไปดูสำนวนที่สองเลยนะครับสำนวนที่สองที่เราบอกว่าเเราใกล้ถึงเกือบเเราใกล้ถึงแล้วนะอ่าอย่างเช่นเราขับรถอยู่แล้วก็อยู่เราไปพูดกับคนอื่นๆนะครับ คนในรถว่าเอ้ยเนี่ยเราใกล้ถึงแล้วนะอ่าเราจะพูดว่าไง We are almost there. We are almost there นะครับ ก็คือเราเนี่ยใกล้ถึงแล้วนะ We are almost there นะครับ โอเค ถัดมาครับสำนวนที่สามนะครับ ถ้าเราต้องการจะบอกว่า เราถึงกันหรือยัง เราจะถามว่าเราถึงกันแล้วหรือยังเนี่ย เราจะพูดว่าไงนะ Are we there yet? Are we there yet? นะครับ ก็คือแบบว่า โอ้ เราเนี่ยใกล้ถึงกันหรือยังเหรอ อ่า นี่คือสำนวนที่เท่าไหร่สามนะครับ อ่า Are we there yet? นะครับ โอเค ถัดมานะครับ สำนวนที่สี่นะครับ ที่บอกว่าเอ่อฉันอยู่ใกล้ๆแล้วนะ อ่า สำนวนนี้อาจจะไม่เอ่อไม่ไม่ไม่คุ้นเท่าไหร่นะ สำนวนอื่นๆอาจจะคุ้นนะครับ สำนวนนี้นะอ่าบอกว่าฉันอยู่ใกล้ๆแล้วล่ะนะครับ บอกว่า I'm right around the corner. I'm right around the corner. I'm right around the corner นะครับ corner แปลว่ามุมนะ ถ้าแปลตรงตัวนะครับ มันจะแปลว่าอะไรดี เอ้ย ฉันถูกต้อง right right เออ ฉันขวาอะไรเนี่ย งง I'm round <laughs> ไม่ใช่ I'm right around the corner โอเคนะครับ นี่เป็นสำนวนนะครับ ที่บอกว่าฉันอยู่ใกล้ๆแล้วนะ อ่าถัดมาครับ สำนวนสุดท้ายนะที่จะบอกก็คือ ฉันเกือบจะถึงแล้ว อ่า ฉันเกือบจะถึงแล้ว เราจะพูดคำว่า I'm almost there. I'm almost there นะครับก็คือฉันเกือบถึงแล้ว I'm almost there โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับกับห้าสำนวนที่บ่งบอกว่าฉันอยู่ระหว่างทางหรือฉันใกล้ถึงแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ See you again next time. Bye bye.